ค่ะมื้อนี้มาตามพ่อเม้าคนพิเศษ งวดที่ผ่านมาเข้าลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวตรงๆ งวดนี้เพิ่นบอกแล้วว่ามันจะออกตัวใด ลองไปตามพ่อเมาได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพ่อเมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เริ่มวันสุขสันต์แล้ววัน
นั่นนะคะ
ที่ดีใจนี่แม่นะเออแต่ว่าพ่อว่าลูกนั้นเวลาหากินมาหาแล้วก็ที่ปลูกอย่าไปเอาอันนี้ไปเลย
นั่นน่ะ
ว่าไปขโมยเออ
เฮ้ยพ่อยังเป็นเลขเป็นเบอร์ว่าไงเมา
ไม่มีเออเที่ยว
อ๋อเป็นเลขเป็นเบอร์เนี่ย
เป็นเนาะ
FC เพิ่นว่าพ่อเมาบอกแม่นเด้อได้ยินข่าวว่าเขาจะไปถือ
เดี๋ยวไป
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เพิ่นนะครับเนาะ
ถูกลอตเตอรี่สามตัวว่าซั่น
เออ
เออ
ว่างั้น
เอาพ่อเมาบอกให้นะเนี่ยให้ FC หมอรวยถือแล้วแม่ครับเป็นตัวเนี่ย
คนละพัน เอออืมแล้วก็
บอกแห้งเลขตัวไหน
อืม
นี่เมา
เออบันนี้เอออืม
เขียวเราไปเลยรอรอจะนอนน้ำตีเนาะ
อืม
ไปเขียวเราจะฟังเราเบา
เออ น้ำหวานเอาไป
หาฟังเลขอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
เออฟัง
อันนี้คือแข็งดีนี่เบิ่งอันนี้มันตั้งซ้ำนี่
เยี่ยมมากเลยอยากจะลงที่เออจริง
จมมัน
ได้ไปได้เลขตัวใด
ได้แล้วถ้าว่ากินไว้มันก็มันนี่
ได้แล้วก็บอกกันนะตัวตัว
สมมุติมาเขียนนั่นแหละเนาะก็ว่านมันก็
ตัวใดมันมันนี่ออก ตัวใดสิออกก็บอกกันได้ซั่นตัว
เออมันได้อยู่หรอกนั่นแน่นี่โอ้
จงหมดกันบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> คือว่ามีหอนหม้อหันเนี่ยว่ายังเมาเก่งเนาะ
เอายาซ่องนี่ ไม่ใช่
เออรู้ว่าผู้นั้นผู้นี้เป็นหนี้
เออซ่องนี่
เออ
เนาะรู้อีก
เออกัน
ว่าหันว่าว่าเขาจะเป็นหนีเด้
กันไปใส่ไหนนี่นี่สิ
เออคือรู้จักแท้ติ
เขาจะเป็นหนีหาร้อยมา
มึงไปเอาใจก็ที่ไปด้วย
เออเขาก็เว้าถูกเด้อก็ 500เด้อ
เออโอ้ยเมามีหม้อเลย
เนี่ยนี่พอ
นี่น่ากระสิบแล้วเหรอ
มันเป็นอีหยังอยู่โอ้มัน
เขาเจ้าถูกเลขสามตัวว่าซั่น
อืม
สอนกันเนี่ยอยู่
นำหาเลาอยู่
แต่ว่าเรามีหม้อเนาะมีแนวกระสิบ
นี่
อือ
หูเราเด้เนี่ยเราเด็กๆมาแบ่ง
นำ
FC เนี่ยเราต้องมีแนวให้เราเด้
นำหาบ่ทันพ้ออยู่
เขาว่าเขาเขาไหวไปเลยเออ
ฮู้ฮอดว่าผู้ใด
เอาพ่อเมา
ฮะ
สิให้เงินเนาะ
พ่อเมาอันมัตตไส
มาแต่หน้า
มันตะหน้าบ่ยายดวงไปไหนยายดวง
ได้ดวงก็อยู่หั่นน่ะเจ้าว่าบ่ปากจักไปไส
แต่ยาย ยายดวงบอกเลขบ่
ก็บ่บอกมือที่ออกคันมือผู้นั้นคันพยาบาลไปนั่นน่ะเออพ่อเห็นเด้อ
เด้
ว่าสิล้านกับเฒ่าเฒ่ายังอยู่หั่น
พ่อเมาซื้อเลขตัวไหนพ่อเมา
คือก็คือเอ่อ
ตัวมันสิออก
อันไว้แล้วล่ะอันเพิ่นเว้านะ
เออเออตัวไหน
มันคือเอ่อ5 6 6
อื
เออ
ม
5 6 6อือ
เอาให้ตัวเฮาจัดไปตัว
อ่าเขียนไป
ไปตัวเฮาสามตัวนะ
เออมันคือคืออันไว้นะ เออ
อืม
จังว่าก็คือนั่นไปมาแล้วขอเนี่ยแบบนี้เออของหัวอ่าถูกเลยเกิดรู้บันนี้เกิดเขาจะมีใจอืม
เนาะนี่ละพัน
เขาเอาเสียเอาเขางามมาให้
เนาะ
ตัดเป็นอิหยังหกหก
ต้องเข้าหุ่น
อืม
โอ้
ห้าหก
หรือ
โห
หก
หรือพี่น้องซื้อเขาเก่าเก่าก็แล้วแต่เนาะอืม
ห้าหกห้าเก้า
กันเก่าเก่าก็ได้เก้าหกอยู่ปะ
โอ้เออฉันมีก็ดีดอกโอ้
ห้า
เออ
ห้าเก้า
อืม
หกหก
มันก็กันให้ว่าเก้าหกหกกับเก้าเก้าก็ได้เก้าหกก็ได้เด้เอา
อืม
เก็บตัวน้อยให้ อืม
ที่ที่ที่อะไร
เก็บตัวน้อยเพิ่นก็ได้เออเก้าหกอืม้
โอ
ยันเป็นเครื่องไม่เขียวไหม <laughs> ไอ้ตัวนั้นไอ้นั่นก็ไอ้หกหกเก้าหกมันมันไหมโอ้ยเสียดายเนาะ
หกหกหก ให้หกหกออกเก้าหก
เออเลยเฮ็ดให้ลอยเลย
ตัวคนที่
อ่ะแต่เขาก็หลักๆคือเพิ่นบอกเลยแหละนะครับเลขสามตัวหาหกหกเด้อนะครับนำมาบอกคักบอกแกล้งบอกแปนครับอืมเลขที่สี่ได้มาออกลอตเตอรี่
มันมีมันเรื่องก็
ค่ะ
เลข
คือ
ที่ละเนาะ
ว่าในของสุขานี่
ก็ให้มาหาหก
นี่เนาะ
หกมาเลยตัดก็ให้ตัดให้หาหก
อันนี้คือคน
หาเก้า
ที่เขาถึงเขา
แล้วก็หกหกเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เออ
อืม
อือฮึ
กันเนี่ยก็คือเก่าเก่ากับเก่าหกเด้อนะครับสำหรับในทางของพ่อเมาคนพิเศษเด้อนะครับ อืมเพิ่นกะผู้มีดวงก็เพิ่นได้รถดอกนะครับเนาะ
ค่ะ
FC ผู้มีดวงไปซื้อลอตเตอรี่เพิ่นก็ถือเนาะอืมถือว่าเราเป็นคน
เรียกกับนี่
พิเศษแม่นของเราคือกันเนาะ
ค่ะ
FC หลายคนก็โชคหมานเนาะเพิ่นบางครั้งบ้านน้องห้างนี่บ้านไทยนี่เขาเจ้าถือเบิดบ้านเด้ในน้ำน้องจังซี่ล่ะ
งวดนั้นเลาบอกอิหยังบุ
อืม
เขาว่าเลาบอกมั่วออกมาแม่นอีหลี
แม่นบ่แม่นน้ำเมาบ่บ่บ่เด้
นี่มันเห็นว่าโอ้
บ่อยู่กับดวงดอก
เออคือ
ถ้าไปถามเพิ่นบอกบ่คือกันนะ
เพิ่นแต่ละเพิ่นให้แต่ละคนบ่แม่นตัวเดียวกันเดะเพิ่นให้คนละอย่าง
เออ เออ ผู้ใดมีดวงผู้นั้นล่ะสิได้เนาะแต่เราน้ำเมาดูถูกผู้ใดเนาะถือว่าเพิ่น
อือ FC ก็ยังไปซื้อขายลอตเตอรี่สาม่ตัวเฉย
แม นครับ ประมาทบ่ได้เด้นะครับน้ำเมาเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ให้โชคให้ลาภคนบ้านๆอยู่เรื่อยบ่เศร้าดอก
ค่ะ กินข้าวเช้าไป
เออใช้กินแล้วเขา
ทันกินดอกข้าว
เออ
อย่ามาว่าเฒ่า
เออ
ก็เลยเท่าได้เป็นตุ้ยเหรอคือเช้าอยู่
อย่ามาว่าเฒ่าเด้อทันกินดอกเฒ่าแล้วว่าซั้น
ว่าได้กินกาแฟแล้วอยู่ได้หาว่าเท่าเนี่ย
มันมันร้อย
เอานะครับเป็นเพิ่นบอกนะไม่ตุ้ยเนาะ
รวม
ค่ะ
ห้าหกหกเด้อนะครับก็ตัดให้
มันไหวเลย
ห้าหกห้าเก้าหกหกนะครับ
มันไหว
ตัวกันก็คือเก่าเก่าเก้าหกนำเด้อนะครับ
ถึงจะหาที่บาทนี่
อืมแต่ว่าเขาก็เอาหลักๆตามตัวเพิ่นบอกนี่แหละนะครับก็พี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอาเด้อนะครับสำหรับแนวทางแนวทางของน้ำเมาคนพิเศษเนาะนะครับ
ค่ะ
เพิ่นก็พิเศษอีหลีเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดอยากมีโชคก็ลองซื้อลอตเตอรี่เบิ่งนะครับ หรือซื้อตามพี่น้องมักละมักตัวใดก็สลับเอาเนาะ
ค่ะ
อืม อาจจะเป็นห้าหกเก้าก็ได้จังซี่เนาะ
ค่ะ
เห็นว่าเราไม่เจ
ค่ะ
หรือเป็นห้าเก้าก็ได้ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับสำหรับผู้มาแนวทางเมาคนพิเศษเด้อนะครับมื้อนี้เมารวยก็ไม่ตุ้ยขอโชคขอลาภให้เด้อนะครับอืม
ค่ะ
วันนี้เพิ่นก็เว้าแกล้งเว้าเปลี่ยนอยู่เลยสามตัวหนึ่งพอให้หลายคือเก่าเด้
ค่ะ
สมัยก่อนเราสิให้หลายหลายเดี๋ยวนี้เราจะให้น้อยๆตัวดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
คือว่าช่วงนี้เราเรียกบ่หลายตัวเนาะ
กิน กินเกลือเลย
แต่เรานำเมา
กินไป
มันขึ้นนอนแท้อย่างเงี้ยเมาคือได้เสียทหารมาแท้
นอนอยู่
สิไปลบบ่
หน้าน่ะเถอะ
สิไปลบ
นอนอยู่นะ
แต่ว่าสินอนอยู่
นอนที่หน้าล่ะเฒ่าเอา
หันบ่
เด้
เฒ่าไป
ไม่เดือนไม่มากจังซี่ดอก
มันคือเขมรแต่ขาก่อนซะเป็นหยังล่ะหึ
ใส่เสื้อทหาร
เอออันนี้เดี๋ยว
เออ
อ่ายกมืออีกแล้วนะ
ผู้อ้างผู้มา
โอ๊ยไหว้ดูเว้ยพ่อใหญ่เมา
เพิ่น
อ้าว
เพิ่นอินเทสนะพอเมา
พอ
มีแต่สวัสดีอยู่
มือเจ้าเขา
ช่วงนี้
เลย
นี่
กระแสทหารกำลังมาแรง
เออ
เนาะระหว่างไทยกับเขมรเนาะ
โอ้ยได้หาหมวกทหารแล้ว
ก็พอใช้คือ
เพิ่นก็เลยใช้เสียทหารเลยเพิ่นโอ้เขา
เราสวย
ถือว่าเพิ่น
อืม
ใช้เสียตรงบรรยากาศเนาะ
เป็น
ครับ
เป็นเป็น
ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิได้จากไอ้ผู้เพิ่นใจดีเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็ให้เพิ่นนะครับ
ก็
เพิ่นเพิ่นใส่ไปแล้วเพิ่นใส่น้ำเมาเพราะได้ใส่กันหนาวกันยุงแต่ว่าดีได้เสียเนี่ยเนาะ
เสียทหาร
เพราะว่ามันกันยุงกันหยังได้กันหนาวได้เนาะ
ยายเมา คือได้เสียทหารผู้ใดเอาให้
อย่าแม่เอาให้แม่จ๋าเอาให้
ผู้ใดก็
น้องสาว
แม่จ๋า
เมษา
เออคือว่าที่อ่าให้แก้เจ้าคนนะเออก็อ่อนไหนคน
แม่สา
นะครับน้ำมาผมไม่ให้โชว์เขาเราได้ไปตื้อเนาะ
ค่ะ
เอาเขาก็โชว์ทีเล็กอีกทีหนึ่งก่อนจะจบคลิปเด้อนะครับ
ค่ะ
ตอนรับเด็กน้ำเมาคนพิเศษเด้อนะครับให้มาห้าหกหกเด้อนะครับ อืมห้าหกห้าเก้าหกหกนะครับ กันนิดนึงก็คือเก้าเก้ากับเก้าหกเด้อนะครับ
ค่ะ
หรือพี่น้องจะมักเป็นห้าหกเก้าก็ได้
ก็
เนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่ความคิดเห็นของพี่น้อง FC เด้อนะครับ
ค่ะ
ฟังได้กติซะกัน อืมนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนพิเศษเฮาอืมน้ำเมาเราก็ขอเล่าเราก็ให้บ่เท่าดอกนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็แม่นของเพิ่นอีหลีเด้นะครับ
ฟังไปก็เออเดี๋ยวเอาอยู่แบบนี้คือ
เฮ้ยเมาอันขอบคุณ FC นะ
เอาครับบอกเรียนที่แล้วครับเด้อ
หันหน้ามาใส่ทางกล้องนะเออ
ช่วงนั้น เออ ไปกับช่วง
เอาเอาได้ขอบคุณ
ขอบคุณ
นั้น
FC ให้
ขอบคุณ FC บัด
ให้ FC รวยๆจังซี่
อวยพรให้ FC แหมอวยพรแบบไหนบอกแห้งๆนะ
พ่อเรียนที่ เนี่ย ไว้พ่อเรียนที่
เออบอกแห้งๆ
ให้โชคหมานก็ให้พ่อได้อยู่ได้เขียนให้งานให้
ให้รวยแล้วยังไงพ่ออยู่ได้กินเนี่ย
ให้ให้รวยๆนะ
ให้ถูกเลขให้มีเงินมีทอง
ให้ถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งวางสิ
ให้เรียกให้มีเงินมีทอง
เออ
อืม
ให้รวยๆ
เออ
ตามนั้นเนาะเอาขอบคุณพ่อเมาแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ